The Truth เจาะลึกจริง บิ๊กตู่ไฟเขียวเราชนะวงเงิน สองแสน กว่าล้านบาท ขยายคนละครึ่งต่อยอดใช้แอปเป๋าตังคาดดัน จี ดี พี ได้ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมกล่าวว่าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีเมื่อวานนี้เห็นชอบมาตรการเยียวยาประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์แพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ระลอกใหม่โดยรัฐบาลจะดูแลคนให้มากที่สุดในส่วนที่มีงบประมาณยังเหลืออยู่แต่จำเป็นต้องเหลือไว้อีกบางส่วนเพื่อรองรับสถานการณ์ในช่วงต่อไปแนวโน้มการควบคุมการระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า รอบใหม่ดีขึ้นโดยจำนวนผู้ป่วยผู้ติดเชื้อใหม่และจำนวนผู้ที่หายป่วยแล้วกลับบ้านได้ใกล้เคียงกันบางวันผู้ที่รักษาหายมีจำนวนมากกว่าซึ่งเป็นทิศทางที่ดีแต่ความเดือดร้อนก็ยังมีอยู่ดังนั้นครม.จึงมีมติช่วยเหลือลดค่าใช้จ่ายค่าครองชีพให้ภาคประชาชนจากการแพร่ระบาดระลอกใหม่โครงการแรกคือเราชนะจะครอบคลุมประชาชนทั่วประเทศ สามสิบเอ็ดจุดหนึ่ง ล้านคนซึ่งจะช่วยเงิน สามพันห้าร้อย บาทต่อคนเป็นเวลา สอง เดือนรวม เจ็ดพัน บาทโดยเมื่อคิดจากวันทำงาน ยี่สิบเอ็ด วันจะมีเงินช่วยเหลือบรรเทาความเดือดร้อนจากรัฐวันละ หนึ่งร้อยห้าสิบถึงหนึ่งร้อยหกสิบ บาทหรือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของค่าแรงงานในปัจจุบันสำหรับกรอบวงเงินที่ใช้ในโครงการดังกล่าวรวม สองจุดหนึ่ง แสนล้านบาทเป็นงบส่วนของเงินกู้และงบเยียวยาสถานการณ์โควิดผสมกันซึ่งรัฐบาลมีวงเงินเพียงพอเกือบ ห้าแสนล้านบาทยังเหลืออีก สามแสนล้านบาทกลุ่มเป้าหมายของเราชนะได้แก่กลุ่มที่หนึ่งผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจะได้รับเงินช่วยเหลือทุกวันศุกร์ของแต่ละสัปดาห์เริ่มตั้งแต่วันที่ ห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นต้นไปโดยผู้ที่ได้รับเงินจากบัตร แปดร้อย บาทต่อเดือนจะได้วงเงินช่วยเหลืออีก หกร้อยเจ็ดสิบห้า บาทต่อสัปดาห์รวม ห้าพันสี่ร้อย บาทตลอดโครงการและผู้ที่ได้เงินจากบัตร เจ็ดร้อย บาทต่อเดือนจะได้วงเงินช่วยเหลือ เจ็ดร้อย บาทต่อสัปดาห์รวม ห้าพันหกร้อย บาทตลอดโครงการกลุ่มที่สองผู้ที่มีแอปพลิเคชันเป๋าตังที่ผ่านการคัดกรองคุณสมบัติจะได้รับวงเงินช่วยเหลือผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังทุกวันพฤหัสบดีจำนวน หนึ่งพัน บาทต่อสัปดาห์รวม เจ็ดพัน บาทตลอดโครงการโดยสามารถตรวจสอบสิทธิ์ผ่าน ดับเบิลยู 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 ดอท เราชนะ ดอท คอม ตั้งแต่วันที่ ห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และจะได้รับเงินช่วยเหลือครั้งแรกวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และกลุ่มที่ สาม กลุ่มลงทะเบียนใหม่จะต้องลงทะเบียนผ่าน ดับเบิลยู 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 ดอท เราชนะ ดอท คอม และผ่านการคัดกรองคุณสมบัติจึงจะได้รับเงินช่วยเหลือทุกวันพฤหัสบดีจำนวน หนึ่งพัน บาทต่อสัปดาห์ รวม เจ็ดพัน บาทตลอดโครงการ ทั้งนี้ผู้ที่ได้รับสิทธิโครงการเราชนะ สามารถนำไปใช้สิทธิ์ซื้อสินค้าได้ตามร้านค้าที่เข้าโครงการ เช่นร้านธงฟ้าประชารัฐ ร้านที่เข้าโครงการคนละครึ่ง รวมถึงใช้จ่ายค่าแท็กซี่ วินมอเตอร์ไซค์ที่ลงทะเบียนผู้ให้บริการโครงการเราชนะ โครงการที่สอง คนละครึ่ง รอบเก็บตก แค่ หกนาฬิกาเก้านาทีก็ลงทะเบียนเต็มแล้วครบ หนึ่งจุดสามสี่ ล้านสิทธิ์ใน เก้า นาที และเริ่มใช้เงิน ยี่สิบห้า มกราคมที่จะถึงนี้ สำหรับคนละครึ่ง รอบเก็บตกเป็นการรวมเฟสหนึ่งและเฟสสอง ที่ตกหล่นจำนวน หนึ่งจุดสาม ล้านสิทธิ์ จากทั้งหมด สิบห้า ล้านสิทธิ์ จะดำเนินการก่อนเราชนะ หนึ่ง สัปดาห์ เน้นผู้ที่ยังมีกำลังเงินที่พร้อมจะใช้จ่ายเพื่อช่วยฟื้นฟูประเทศร่วมกัน โดยจ่ายครึ่งหนึ่งและรัฐจ่ายครึ่งหนึ่ง ซึ่งจะเป็นคนตัวเล็กที่ได้รับสิทธิ์เพราะคนตัวใหญ่ใช้โครงการช็อปดีมีคืนไปแล้ว และให้สามารถนำเงินไปซื้อสินค้าจากคนตัวเล็กๆ ที่เป็นสมาชิกของโครงการได้ ด้านนายดนุชาพิชยนันท์ เลขาธิการสำนักงานสภาพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ หรือสสช หรือสภาพัฒน์กล่าวว่าได้มีการอนุมัติให้โยกวงเงินกู้ตามพรก.กู้เงิน หนึ่ง ล้านล้านบาท ในส่วนของวงเงินเพื่อการฟื้นฟูจำนวน หนึ่งหมื่น ล้านบาท จากปัจจุบันมีวงเงินในส่วนนี้เหลืออยู่ สองจุดหก แสนล้านบาท มาใส่ในวงเงินในส่วนของการเยียวยา ที่ปัจจุบันเหลือวงเงิน สองจุดศูนย์หก แสนล้านบาท ทำให้ในส่วนนี้มีวงเงิน สองจุดหนึ่งหก แสนล้านบาท ซึ่งเพียงพอที่จะรองรับการดำเนินโครงการเราชนะได้อย่างไม่มีปัญหา ส่วนอนาคตหากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ไม่ดีขึ้น จนทำให้รัฐบาลต้องจ่ายเงินเยียวยาเพิ่มเติมก็สามารถโยกวงเงินในส่วนงบฟื้นฟูมาใส่งบเยียวยาได้ตามความจำเป็น โดยเหตุผลที่ไม่สามารถโยกมาทั้งหมดได้ในครั้งเดียว เพราะกฎหมายกำหนดให้ดำเนินการได้ตามความจำเป็น และต้องพิจารณาตามสถานการณ์เท่านั้น ขณะที่ล่าสุดวันนี้โครงการคนละครึ่งรอบเพิ่มเติม หนึ่งจุดสามสี่ ล้านสิทธิ์เต็มแล้วในเวลาเพียงไม่ถึง สิบ นาที ซึ่งในวันนี้โครงการคนละครึ่งเปิดให้ประชาชนลงทะเบียนรอบเพิ่มเติมเพื่อรับเงินใช้จ่าย หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อวัน หรือสูงสุดไม่เกิน สามพันห้าร้อย บาททั้งโครงการ ซึ่งเป็นสิทธิ์ที่เหลือของโครงการคนละครึ่ง และโครงการคนละครึ่งระยะที่สอง จำนวนรวม หนึ่งจุดสามสี่ ล้านสิทธิ์ โดยเปิดให้ลงทะเบียนเมื่อเวลา หกนาฬิกาที่ผ่านมา ปรากฏว่า หนึ่งจุดสามสี่ ล้านสิทธิ์เต็มแล้ว ในเวลาเพียงไม่ถึง สิบ นาที The Truth เจาะลึกจริง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อไม่พลาดข้อมูลข่าวสารและสถานการณ์สำคัญ ทันทุกเหตุการณ์ พร้อมด้วยการวิเคราะห์เจาะลึกทุกข้อมูลข่าวสาร เพื่ออนาคตที่ดีของประเทศไทย จากทิศทางไทย